เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร หรือ m สองศูนย์สาม ผลิตขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกา ประจำการในทบไทยในปี สองห้าสองสี่ เป็นประเภทอาวุธประจำกาย ระดับหมู่ปืนเล็ก ความกว้างของปากลำกล้อง m สองศูนย์สาม มีขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร สามารถติดตั้งกับปืนเล็กยาว m สิบหก a หนึ่ง และ เอ สอง ได้ สามารถยิงกระสุนขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ได้ รัศมีฉกรรจ์อยู่ที่ ห้า เมตร ในการฝึกระยะปลอดภัยอยู่ที่ แปดสิบ เมตร ในการรบจริงระยะปลอดภัยจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เมตร การทำงานเป็นการทำงานด้วยการเลื่อนลำกล้องเข้าและออก ในการยิงจะเป็นการยิงแบบทีละนัด บรรจุกระสุนด้วยมือทีละนัด อัตรายิงสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดถึงห้า นัดต่อนาที อัตรายิงต่อเนื่องอยู่ที่ สอง นัดต่อนาที ระยะยิงที่ไกลที่สุดคือ สี่ร้อย เมตร ระยะยิงหวังผลเป็นพื้นที่อยู่ที่ระยะ สามร้อยห้าสิบ เมตร ระยะยิงหวังผลเป็นจุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร น้ำหนักรวมกับ m สิบหก a หนึ่ง อยู่ที่ ห้า กิโลกรัม ยาวทั้งหมด สิบห้า นิ้ว กระสุนมูลฐานอยู่ที่ สามสิบ นัดต่อกระบอก ติดตัวอยู่ที่ สิบแปด นัด
Shooting off to the left, dude.
three hundred.
You got it at two hundred, right?
Yeah, you gotta kinda aim off to the right a little bit.
It's just too far. It's like too high up.
Yeah, elevation.
Yeah.
Altitude wise, yeah.
Damn, money. A little short.
Come down here.
He's gonna fire the.
ก็เรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่มีการทำลายล้างพอสมควร และเป็นอาวุธที่อยู่ในหมู่ปืนเล็กอีกด้วย สำหรับใครที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ